ครับ อ่าเป็นโครงการดีๆของผู้ใหญ่เดชาครับปีสองแล้ว ปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับอย่าลืมนะโครงการผู้ใหญ่เดชา
เอาสามยกรู้ผลมาเลยครับรุ่นนี้ไม่ต้องบอกยากครับลุยอย่างเดียวครับ
ผู้ใหญ่เดชาจัดไว้ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับของหัวลิงครับพี่น้อง รายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เข้าโครงการจิตอาสาพาคนรักกลับบ้านนะครับ
พร้อมกับทีมงานตลาดนัดหนองวัวลิงด้วยนะคะต้อนรับด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับ
มาครับ
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พบกันที่ตลาดนัดน้องหัวลิง โดยผู้ใหญ่เดชาจารุแพทย์
ด้วยทีมงานตลาดนัดหนองวัวลิงครับ สามยกรู้ผลนะคะบนเวที
เอาละครับมาดูครับท่านผู้ชมครับยกที่หนึ่ง โอ้นี่รถสองแถวกับรถสิบล้อเจอกันอีก เอารถสองแถวตีรถสิบล้ออยู่ไหม
ดูแล้วครับ
นี่รถสิบล้ออยู่ไหม
เออ จะบอกว่า
โอ้รถสิบล้อจะเท
ทีมงานผู้ใหญ่ใกล้คอนี่รับรองว่ารุ่นสมบูรณ์กันแล้วกันเออ
เอาละครับ สาย นี่ครับฐานหนึ่งฐานหนึ่งที่โอ้
เป็นคู่ที่สี่ที่เราลำดับไว้ครับ อ้วนผอมก็ว่าได้เอามีดีคนละแบบมีดีคนละแบบ
ถามครับขาโค้งถามครับสายสายเบิ้ลสายโอ้โหเตะยังกระเตะกระสอบไปแบบนี้
เออ สองพันสองพัน
โอ้เตะยังกระซ้อมไง
โอ้ชกชกสนุกมีมีค่าขนมด้วยชกสนุก
เออ เบิ้ลแข้งซ้ายไปหลายที นี่ครับเพชรกันทัด
ยกสอง
เพชรกันทัด
เพชรกันทัดแดงรัฐเขตน้ำเงิน
เพชรกันทัดซ้าย
สองพันทุนการศึกษา ไม่ขาไม่ขาลูกไม่ขาโอ้ยเอาอย่าบอกว่าไม่หนักนะอาวุธมวยเด็กเนี่ยแน่ บอกเลยว่าไม่ต้องรอช้านะคะรุ่นนี้
เอาละครับกดลงมาตี กดไอ้เจ้ารัฐเขต
วันนี้หลายๆโปรโมเตอร์นะครับฝากรายการมา ลำยาวคอมพิวเตอร์ด้วยนะ สิบห้ามีนาโดนดู สว่างวีระวงศ์ ไปเจอเจ้าพิภพกับทางด้าน เพชร บ้านกลางฉลามดำเจอกับทางด้านนี้บิ๊กบอสเจอก้องอุบลโอ้สิบห้ามีนาครับ ดอนดูสว่างวีระวงศ์ ยกสอง เพชรกันทัดเกียรติมูลเมืองครับน้ำเงินรัฐเขตสิงห์ผ่าโค้ง
อ่า แล้วก็เพชร
ดูรุ่นนี้รุ่นนี้
เพชร นิชามารองไว้ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะเพชรนครมาแล้วสองพันห้าเพชรพระจันทร์ก็เก็บห้า
เปิดเวทียกที่สอง น่าดูน่าชมการออกอาวุธของดาวรุ่งรุ่นใหม่คู่นี้ลุงจ้าครับ
โอ้โหรัฐเกียรติทำหน้าจอมยุทธไม่อยากจะรับแล้ว
โอ้ โอ้
เออ
นะครับ
โอ้โหสู้อยู่
เพชรกันทัดแดงรัฐเขตน้ำเงิน
อ้าว รัฐเขต ไม่สู้ก็ไม่รู้ชนะยาวทำหน้าเก๋เก ต้องเก็บอาการ เออ เพชรกันทัดแกก็ไป เล่นนอกแล้วตอนนี้ ไม่ยอมปะทะครับ ตีแข้งซ้าย อะไรที่อยู่รัฐเขตเข้าไปขวาจะแลกเข้าแล้วครับ
ยกสุดท้ายครับ
เอาเดินต่อเดินต่อรัฐเขต
นี่เป็นคู่ที่สี่แล้วลำดับที่สี่ที่เรากำหนดไว้
เพชรกันทัดแกก็ กันแขนแล้วครับเสียบลูกเข่านะครับ
ต้อนรับคุณอ๊อฟพิบูลด้วยนะคะ นี่ก็สิบเก้ามีนานะสิบเก้ามีนาที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางนัดของทางอ๊อฟพิบูลเตรียมเช้าชกเย็นครับสิบเก้ามีนา ครบรอบหนึ่งปีของค่ายคุณอ๊อฟพิบูลอำเภอกีฬาต้อนรับด้วยค่ะ
เอาละครับมาดูครับตอนนี้ยกสุดท้ายเพชรกันทัดรัฐเขต
เปิดใจให้กันครับรอก่อนครับ